สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูในชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันที่ หก สิงหาค่ะ อย่าลืมหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานั่งเรียนและทำไปพร้อมๆกับคุณครูในชั่วโมงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอเฉลยหน้า สามสิบสาม ที่เราทำไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนกด stop วิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาแดงตรวจตามที่คุณครูเฉลยได้เลย นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ลิควิดลบแล้วก็แก้ตามนะคะ นักเรียนใช้ปากกาแดงแล้วก็เติมลงไป อันไหนที่ผิดก็แค่ใช้ปากกาแดงกาผิด สมมุตินักเรียนนี้ก็กาผิด อันไหนที่นักเรียนถูกก็ขีดถูก แล้วอันไหนที่นักเรียนไม่ได้ขีดถูกในข้อที่ถูกนักเรียนก็ใช้ปากกาแดงติ๊กอย่างนี้ โอเคนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ลิควิดลบนะคะ ข้อสองเป็นข้อที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนนะคะ ตอบผิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนวงกลมให้ถูกต้องนะคะ ใช้ปากกาแดงวงกลม และก็ตรวจตามคุณครูไปได้เลย ข้อสองกับข้อสามเป็นข้อที่คุณครูเป็นห่วงมาก เพราะว่าคุณครูจะออกข้อสอบ เพราะฉะนั้นใช้ปากกาแดงเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปไว้ แล้วก็เอาไว้ใช้ดูตอนที่คุณครูจะสอบนะคะ โอเคนะ กด stop ไว้นะคะ ก็จะได้ทัน เดี๋ยวคุณครูจะไปหน้าต่อไปนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้า สามสิบเจ็ด วันนี้เราจะทำทั้งหมด สอง หน้านะคะ วันนี้เราจะจบเรื่องการถ่ายทอดทางพันธุกรรม หน้า สามสิบเจ็ด ถ้านักเรียนเปิดมาแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้า สามสิบเจ็ด จะมีข้อสี่กับข้อห้า ข้อสี่ สังเกตภาพการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของแมวแล้วตอบคำถามนะคะ จะมีพ่อโซดา แม่แต้ม และก็หนูมาลีนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขออธิบายลักษณะทางพันธุกรรมของพ่อโซดาก่อน ลักษณะหนึ่งเลยจะมีหูตั้ง สอง มีขนสีขาว และก็ขนสีเทา สาม ลักษณะเป็นลายพรางแบบนี้เห็นไหมคะ ที่เป็นลายๆแบบนี้ และก็สี่จะมีขนยาวนะคะ นี่คือลักษณะทางพันธุกรรมของพ่อโซดา ต่อไปลักษณะทางพันธุกรรมของแม่แต้ม หนึ่ง หูตั้ง สอง มีขนสั้น ขนสั้นกว่านะคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะ สาม มีขนสีขาวแล้วก็ขนสีน้ำตาล นะคะ สีของตา ถ้าสังเกตดีๆก็น่าจะมีลักษณะตาสีเหลืองเหมือนกัน พ่อโซดากับแม่แต้มสีตาเหมือนกัน ต่อไปมาดูหนูมาลี หนูมาลีมีลักษณะหูตั้งนะคะ มีขนสีขาวแล้วก็ขนสีน้ำตาล นะคะ และก็มีลักษณะ ลายพราง นะคะ และที่สำคัญมีตาสีฟ้า นะคะะมาดูคำถามข้อหนึ่ง ลักษณะใดที่หนูมาลีได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อ ลักษณะที่หนูมาลีได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อเลยคืออันแรกค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ ทำไปพร้อมกับครูเลย คือลักษณะหูตั้ง เขียนลงไปเลยนะคะ หูตั้ง สอง สิ่งที่หนูมาลีได้มาจากพ่อโซดาที่ชัดเจนมากก็คือ มีลายทางเหมือนกัน เห็นไหมคะ ลายทางเขียนแบบนี้ลอลิง ลายทาง อ่า ลายทาง ลายทาง อ่ะ ลายทางแบบนี้นะคะ อ่ะ มีสองลักษณะ ต่อไปข้อสอง ลักษณะใดที่หนูมาลีได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่แต้ม สิ่งที่ได้มาจากแม่แต้ม อ่ะ มาดูอันแรกเลยคือ หูตั้ง ได้มาจากแม่แต้ม เขียนไปเลยนะคะ หูตั้ง อันที่สองนะคะ สิ่งที่หนูมาลีได้มาจากแม่แต้มก็คือลักษณะขนสั้น เขียนไปเลยนะคะ ข้อสอง ขนสั้น อ่ะ ต่อไปข้อสาม ลักษณะใดที่หนูมาลีไม่เหมือนทั้งพ่อโซดาและแม่แต้ม ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ นักเรียนจะเห็นว่า ตาสีฟ้าของหนูมาลีไม่เหมือนทั้งพ่อและแม่ เขียนลงไปเลยนะคะ ตาสีฟ้าข้อสาม ข้อสี่ผ่านไป ต่อไปมาดูข้อห้า ข้อห้าให้อ่านผลการศึกษาต้นถั่วลันเตาของเมนเดล แล้วระบุลักษณะเด่นและลักษณะด้อยของถั่วลันเตาที่ใช้ในการศึกษา เมนเดล เมนเดลคือบิดา ทางพันธุศาสตร์ ถ้าข้อสอบถามว่าใครเป็นบิดาทางพันธุศาสตร์ ให้นักเรียนเขียนเลยนะคะว่า ให้นักเรียนกาเลยว่าคือเมนเดล เขาเป็นบาทหลวง เขาทำการศึกษาต้นถั่วลันเตา โดยเลือกถั่วลันเตาพันธุ์แท้ที่มีลักษณะแตกต่างกันมาผสมกัน แล้วศึกษาลักษณะที่ปรากฏในรุ่นลูก โดยมีผลดังตารางดูนะคะ ลักษณะเด่นกับลักษณะด้อยคืออะไร ลักษณะเด่นคือลักษณะที่พบในลูก ลักษณะด้อยคือลักษณะที่ไม่พบในลูก อ่า มาดู ลักษณะทางพันธุกรรมอันแรก รูปร่างของเมล็ด เดี๋ยวเพื่อนักเรียนมองภาพไม่เข้าใจอ่านี้ รูปร่างของเมล็ดดูนะคะ อันนี้เป็นกลมกับขรุขระ พ่อ พ่อนะคะ มีเมล็ดกลม แม่ มีเมล็ดขรุขระ และลูกได้เมล็ดกลม เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นคือเมล็ดกลม อ่า ดูนะคะ ส่วนสิ่งที่เป็นลักษณะด้อยคือเมล็ดขรุขระ เห็นไหมคะ อันไหนที่พบในลูกคือลักษณะเด่น อันไหนที่ไม่พบคือลักษณะด้อย จำไว้นะคะ ต่อไปข้อสอง สีของใบเลี้ยง พ่อมีสีเขียว แม่มีสีเหลือง และลูกมีสีเหลือง เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นคือสีเหลืองนะคะ และลักษณะด้อยคือคืออะไรคะ คือสีเขียว อ่ะ ย้ำนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อสาม สี่ ห้า นักเรียนต้องเลือกเติมเอง คุณครูจะดูว่านักเรียนจะตัดสินใจเขียนคำตอบเองได้ไหม เพราะปัญหาส่วนใหญ่ของนักเรียนเวลาทำวิทยาศาสตร์คือนักเรียนไม่ค่อยมีความมั่นใจในการเขียน เขียนมาเลยค่ะ ผิดถูก เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกัน คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนจะตัดสินใจแล้วก็เขียนคำตอบได้เองไหม ข้อสาม สี่ ห้า ให้นักเรียนเลือกเอง ง่ายๆไม่ยากค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงไปที่หน้า สามสิบเจ็ด วันนี้เราจะทำทั้งหมดสองหน้าเหมือนที่ครูบอกนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดหน้า สามสิบเก้า วันนี้จะให้คะแนนเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้ทำสองหน้า โอเคนะคะ หน้า สามสิบเก้า นะคะ นักเรียนเปิดมาแล้ว เป็นหน้าตาแบบนี้ กิจกรรมนี้คุณครูต้องการดูการวิเคราะห์ของนักเรียนว่านักเรียนจะทำได้หรือเปล่า กิจกรรมนี้อยากให้นักเรียนกล้าคิดและกล้าตัดสินใจ เขียนมันลงมาเลย ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะ คุณครูไม่ว่า ขอให้นักเรียนกล้าคิดและกล้าทำ โอเคนะคะ พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามดูนะคะ เตย เตยนี้คือคนนะคะ เตยเลี้ยงแมวอยู่หนึ่งตัว เป็นเพศเมีย เป็นเพศเมียนะคะ เป็นผู้หญิง เสร็จแล้วแมวของเตยเนี่ย เขามีขนสีน้ำตาล ดูนะคะ ต่อมาแมวของเตยก็เกิดตั้งท้องขึ้นมา แล้วก็คลอดลูกออกมาห้าตัว ลูกแมวแต่ละตัวมีลักษณะดังนี้ ตัวที่หนึ่งขนสีขาวล้วน ตัวที่สอง อ่ะขนสั้นสีขาวล้วน ขนยาวสีขาวล้วน อ้าวสีขาวมาจากไหนนะเนี่ย ตัวที่สามขนสั้นสีขาวลายน้ำตาล อ่ะมีเริ่มมีน้ำตาลเหมือนแม่มาบ้างแล้ว ตัวที่สี่ขนสั้นสีขาวลายน้ำตาล ตัวที่ห้า ขนสั้นสีขาวล้วน เตยก็เลยสงสัย โจทย์ข้อหนึ่ง เมื่อสำรวจรอบบ้านพบว่ามีแมวตัวผู้ที่ยังไม่ได้ทำหมันอยู่สี่ตัว มาช่วยเตยหาแมวตัวผู้ กัน มาหาว่าใครเป็นพ่อของลูก ทั้งห้าตัวนี้ เพราะเหตุใด โจทย์ถามสองคำถามนะคะ นักเรียนดูดีๆนะ ระหว่างไข่เจียว โยชิ ขาวนวล แล้วก็บุญรอด มาช่วยเตยหาว่า ใครเป็นพ่อของลูก ทั้งห้าตัวนี้ โอเคนะคะ สังเกตดูดีๆ แมวเพศเมียเป็นสีน้ำตาล และลูกมี สีขาว อ่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นแมวตัวไหน นักเรียนก็ใส่ชื่อ มันลงไปดูนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะอะไร ให้นักเรียนลองคิดดู โอเคนะ ไม่ยากค่ะ ลองคิดดู ข้อสอง ถ้าลูกแมวตัวผู้มีสีเหมือนพ่อ ดูนะคะ ถ้าตัวผู้มีสีเหมือนพ่อ ส่วนตัวเมียมีสีของพ่อและแม่ผสมกัน ดูนะ พ่อกับแม่ อันนี้คือแม่แม่ แม่นะ ขนสีน้ำตาลนี่คือแม่นะ ลูกแมวคอกนี้มีตัวผู้กี่ตัว และมีตัวเมียกี่ตัว เพราะเหตุใด คุณครูให้ตอบแค่ว่านักเรียนคิดว่ามีผู้กี่ตัว และมีเมียกี่ตัว แค่นั้น โอเคนะคะ คำตอบอยู่ในนี้ ลองคิดดู คุณครูจะดูทักษะในการคิดและการตัดสินใจของนักเรียนลองทายมาเป็นอีกทักษะหนึ่งของวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการ คิดวิเคราะห์ คุณครูจะดูว่านักเรียนทำได้ไหม หน้า สามสิบเก้า เหมือนเดิม อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของนักเรียนมานะคะ สำหรับบทนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ ถ่ายรูปส่งคุณครูสองหน้านะคะในวันนี้ มีอะไรสงสัย ทักไลน์ส่วนตัวมาถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ